ถ้าวันนี้คุณได้อยู่บ้านที่โอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ ลองจินตนาการถึงชีวิตที่ตื่นเช้าขึ้นมา อยู่กับอากาศบริสุทธิ์ เปิดหน้าต่างออกมาแล้วก็จะเจอพื้นที่สีเขียว พร้อมสระว่ายน้ำที่เงียบสงบ ให้คุณได้เริ่มต้นวันใหม่อย่างสดชื่นและก็ผ่อนคลาย บ้านที่ให้มากกว่าที่อยู่อาศัย แต่เป็นพื้นที่แห่งความสุขและก็การพักผ่อน เติมเต็มไลฟ์สไตล์ของคุณและก็ครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นมุมนั่งเล่น ลมเย็นๆ สระว่ายน้ำสำหรับวันสบายๆ และก็สวนสวยที่เป็นมุมโปรดของทุกคน ถ้าคุณกำลังมองหาบ้านที่ครบทั้งความสะดวกสบายบรรยากาศร่มรื่น บ้านหลังนี้คือคำตอบที่ใช่สำหรับคุณ วันนี้เราอยู่กันที่บ้านหรู2ชั้น หมู่บ้านนวธานีเสรีไทย 59 ซึ่งโอบล้อมไปด้วยธรรมชาติ พื้นที่สีเขียวร่มรื่น อยู่บนเนื้อที่ที่ดิน 285 ตารางวา แล้วก็มีพื้นที่ใช้สอย 612 ตารางเมตร นี่คือบริเวณชั้น 2 ของบ้านหลังนี้นะคะ ซึ่งบ้านหลังนี้จะมีทั้งหมด 5 ห้องนอน 4 ห้องน้ำ จอดรถได้มากถึง 6 คันเลยทีเดียวค่ะ และที่เห็นอยู่นี้ก็คือสระว่ายน้ำของบ้านหลังนี้นะคะ หน้าบ้านจะหันไปทางทิศใต้ บ้านหลังนี้ถูกออกแบบโดยบริษัทระดับโลก Primer and Tuner งานตกแต่งภายในจาก Leo Inter เฟอร์นิเจอร์ลอยตัวนำเข้าจากต่างประเทศ และที่นี่ก็จะมีลิฟต์บ้านให้ 1 ตัวค่ะ พร้อมแผงโซลาร์เซลล์ขนาด 15 กิโลวัตต์ และนี่คือบรรยากาศความเขียวชอุ่มของบ้านหลังนี้ สดชื่นมากๆเลยค่ะ พร้อมสระว่ายน้ำส่วนตัวขนาด 10 คูณ 4 เมตร ลึกอยู่ที่ 120 เซนติเมตร ค่าส่วนกลางของที่นี่ 5 บาทต่อตารางวาเท่านั้นค่ะ หมู่บ้านนวธานีจะมีเจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัยตลอด 24 ชั่วโมง และก็มีต้นไม้ในโครงการมากกว่า 20,000 ต้น สนามกอล์ฟซึ่งเป็นสนามกอล์ฟนวธานีประมาณ 400 ไร่ สำหรับบ้านหลังนี้ตั้งอยู่ในโครงการหมู่บ้านนวธานีเสรีไทย 59 เข้าออกได้ 2 เส้นทางหลักๆ ก็คือถนนเสรีไทย ซอยเสรีไทย 59 และก็ถนนเกษตรนวมินทร์ประเสริฐมนูกิจ ถ้าท่านไหนอยากเข้ามาเยี่ยมชมบ้านหลังนี้ ก็สามารถติดต่อนัดหมายล่วงหน้าเพื่อที่จะเข้ามาเยี่ยมชมได้ ตามเบอร์โทรศัพท์ที่ขึ้นอยู่นี้ได้เลยนะคะ